สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาที่ มาหาพ่อฤาษีเนาะ แต่ว่าวันนี้ท่านไม่อยู่นะ อยู่ที่แถวแถวจังหวัด หนองบัวลำภูนะ เขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็ พ่อฤาษีนี่แบบมีคนมาศรัทธาเยอะมากมายนะดูดิ โอ้โหใหญ่มากๆเลยไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเนาะ ของใหญ่มากๆนะ
ทำไมถึงเรียกปู่ฤาษีเกศแก้วนะคะ อยู่ที่ณอาสมสถานบ้านโคกกุงตำบลบ้านขามอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูที่เรียกปู่ฤาษีเพราะท่านอายุมากกว่า 150 แล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระฤาษีเกศแก้ว เป็นพระฤาษีที่เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในระยะนี้ เนื่องจากท่านได้เมตตาช่วยเหลือเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายจนเป็นที่รู้จัก เหตุที่ให้เรียกว่าพระฤาษีนั้น ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อบุญเดชยานเตโช ได้กล่าวไว้ว่าพระฤาษีนั้น แต่ก่อนเคยบวชเป็นพระมาก่อน ในวันที่บวชนั้นได้ปลงเส้นผมตามปกติเฉกเช่นการบรรพชาทั่วไป แต่เมื่อตกกลางคืนเมื่อท่านหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาเส้นผมกลับงอกยาวกลับมาเช่นเดิม แต่คราวนี้กลับมายาวเกือบจะหลดพื้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านจึงทราบด้วยญาณว่าตัวท่านนั้นจักต้องบำเพ็ญเพียรในสายแห่งพระโพธิสัตว์ เพื่อคอยช่วยเหลือเหล่าสัตว์โลก ไม่ได้บำเพ็ญเพียรในทางสายพระอรหันต์ด้วยเหตุเช่นนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อบุญเดชยานเตโช จึงให้เรียกท่านว่าพระฤาษีเนื่องจากท่านเคยปลงผมบวชพระมาก่อน ในอดีตนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระฤาษีเกศแก้ว ท่านปล่อยผมยาวไว้อย่างนั้นไม่ได้รวบแต่อย่างใด แต่เมื่อมีญาติโยมเข้ามาสักการะมากขึ้น บางครั้งก็รีบเข้ามากลาบจนเผลอไปเหยียบผมท่านโดยไม่เจตนาจึงก่อให้เกิดเป็นกรรมละเอียด ท่านจึงเกรงว่าญาติโยมจะได้รับกรรมละเอียดอันเกิดจากความไม่ตั้งใจ ท่านจึงเมตตารวบผมของท่านขึ้น เพื่อคอยช่วยเหลือไม่ให้ญาติโยมต้องเกิดกรรม ประวัติของท่าน ครูบาอาจารย์พระฤาษีเกศแก้วนั้น อาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก หากแต่ต้องฟังจากคำบอกเล่าจากปากครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามท่านมีเมตตามาโปรด ก็ขอให้ปฏิบัติตัวตามศีลธรรมเพื่อความเป็นกุศลแก่พระครูบาอาจารย์ วันนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมา ที่อาสมฤาษีเกศแก้วนะ อยู่ที่หนองบัวลำภูเนาะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแหละ ได้ยินแต่ข่าวเนาะโอ้ยังยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดิลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มาบริจาคเงินให้สร้างเนาะถวายดิโอ้โหใหญ่มากๆเลย
เต่าตัวนี้มีบุญจริงๆนะถึงจะยกได้นะประมาณ10 โล สาธุขอให้ค้าขายเฮงๆรวยๆปังๆนะ การงานการเงินเนาะ ไหลมาเทมานะ
ที่นี่โอ้เงียบสงบมากเลยทุกท่าน ถ้าเกิดใครที่จะมาหา ท่านฤาษีนะก็สามารถ โทรนัดได้นะจ๊ะเพราะว่าท่านฤาษี จะไม่ค่อยว่างเลยอะ
เปิดมานานหรือยังเนี่ย
โอ้ย ก็สมัยไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
เหรอ โอ้สาธุที่ได้มาเห็น
แล้วมาจากไหนเนี่ย ธรรมดาก็อายุ80 86
ไม้พ่อฤาษี ตัวเป็น100 ปีแล้ว เอานี่
ถวายเต่านั่นน่ะอายุยืน
อ๋อก็ยังว่าเต่าเยอะมากเลย อายุยืนเหมือนหมื่นปีใช่ไหม
บนนี้ นี่บนต้นขาเนี่ย มันเป็นอาสมอยู่ข้างบนเนี่ย
เนี่ยแต่ก่อนพ่อปู่อยู่ตรงนี้เนาะนี่นะ อยู่ที่ต้นขาตรงนี้นะ
ก็มีชาวบ้านเล่ากันว่า ตั้งแต่เกิดมาก็เจออาสมหลังนี้แล้วอ่ะโอ้โหท่านคงจะอายุมากกว่า150 ปีแล้วตอนนี้เนาะ แต่ดูท่านยังแข็งแรงอยู่เลยยังหนุ่มแน่นอยู่เลยโอ้โหสาธุ
โอ้ ดูดิ ลูกแก้วเต็มเลย ถ้าเกิดโดนแสงมันจะมี
นั่นแหละเดินดีๆจะได้ลูกแก้วเขามาทีไรเขาได้ลูกแก้วกันทั้งนั้น
ไฟใช่ไหม ใช่ไหม
เขา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะถ้าเกิดท่านใดคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ